เออว่าไม่มีเขาว่าเมฆฝนจะตกตรงนี้เลยเนี่ยยังเห็นพระอาทิตย์เลย
กูบอกแล้ว แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงสะพานนิรันดรอุทิศครับ
ครับผม
ซึ่งก็คือ
จุดที่
กำลังจะข้ามจากวัดปากน้ำไป
วัดขุนจันทร์ประดิษฐ์
วัดขุนจันทร์ประดิษฐ์ครับ
ครับผม
แล้วก็เมื่อกี้ที่เราขึ้นไป
อืม
นู่นน่ะ
อืม
ที่มองมาจากชั้นห้าแล้วเฮียกึงคุณบอกว่า
ชั้นห้าอยู่นี่
คุณบอกว่าเนี่ยคือสะพานใช่ไหมที่เมื่อกี้คนมักจะมาถ่ายรูปกัน
ใช่ สะพานที่เชื่อมต่อระหว่างสองวัดนี้
ใช่ครับก็คือสะพานนิรันดรอุทิศ ถามว่าเป็นที่นิยมเพราะอะไร
เพราะว่ามันเป็น
เพราะมันเป็นสะพานเชื่อมระหว่างวัดปากน้ำกับวัดขุนจันทร์ที่มันมีมุมมอง
ที่สวยงาม
เห็นด้านหลังของ พระองค์ใหญ่ของวัดขุนจันทร์
ใช่
แล้วก็เห็นด้านหลังของวัดปากน้ำพระองค์ใหญ่ของวัดปากน้ำเหมือนกัน
พระ ใช่
คือคุณอยู่บนสะพานนี้สะพานเดียวเนี่ยคุณเห็น
อืม
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยืดไปให้ดู
คือ
เนี่ย
เนี่ยคุณมองเห็นเอ่อสะพานสีฟ้าๆนั่นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี้ก่อน เนี่ยเห็นไหมคุณยืนตรงนี้เนี่ย
อืม อืม
คุณเห็นหลังของพระ ใหญ่ นี่
ใช่ไหม
นี่ คุณมาอยู่ตรงนี้นะ เรายืนบนสะพานนิรันดรอุทิศนี่ ก็จะเห็นด้านนี้เนี่ยข้างหลังก็เป็น ด้านหลังของหลวงพ่อวัดปากน้ำ แล้วก็แพนมานิดเดียวก็จะเป็นด้านหลังของวัด พระใหญ่ของวัด ขุนจันทร์ นี่ครับเห็นไหมมันอยู่ใน ร่วมเฟรมเดียวกัน
ใช่แล้ววิวนี้ดีที่สุดเลย เพราะว่าคลองเนี้ย
ใช่
มันจะแยกเป็นสามทางอะ
เหรอ
เมื่อกี้เราถึงข้ามมาสองสะพานไงนี่เป็นสะพานที่สองเราไม่ได้ข้ามกลับไปฝั่งเดิมนะแต่เราข้ามไปอีกฟากหนึ่ง
อื ม นี่คือคลองอะไรครับพี่เกิง
เมื่อกี้เราข้ามมาจากวัดประดู่ถูกไหมพี่โป้งที่จะมาวัดปะน้ำ
ใช่ใช่
แล้วจากมาพอมาถึงวัดปะน้ำเราจะข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งมันไม่ได้ข้ามกลับไปฝั่งเดิมนะครับ
ใช่ใช่ดิ
มันไปอีก
ก็คนละสะพานกันอันนี้มันคือสะพานนิรันดรอุทิศ
เกาะหนึ่ง ใช
และอันนี้คือคลองอะไรคุณพอรู้ไหมครับ
่ อันนี้ก็คลองภาษีเจริญ
เหมือนกันเงี้ยเหรอ คุณนี่
<laughs>
นี่มีเรือผ่าน
เฮ้ย yo yo man
โยแมน โยโย่
โอ้
เป็นเรือหางยาวเช่าเหมาลำของนักท่องเที่ยว
งานไม่บ้านงานไม่บ้าน แต่อันเนี้ยจะไปคลองบางขุนเทียนครับอ๋อผมนึกออกแล้ว
อ๋อครับ
เพราะว่าถ้าคุณจะไปบางขุนเทียนคุณต้องไปทางนี้ผม จุดสังเกตคือสะพานที่มีเอ่อ เอ่อ ดาราวกันตกสีฟ้านั่นน่ะ
นี่แหละส่วนด้านนี้ก็เป็นมุม
ผู้ขี่
มหาชนครับ
ครับ
ไม่มีอะไรครับเราก็มาแนะนำ ว่านี่ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งเก๋ๆไม่ว่าคุณจะมาจากวัดขุนจันทร์หรือว่าจะมาจากทางฝั่งวัดปากน้ำ
อืม ใช่ ใช่
ก็มาถ่ายรูปตรงนี้ได้ครับ
ใช่
โอเคครับ
ครับผม
ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่เข้ามาชมนะครับ